ต่อเรื่องราวบักหล้านะครับพี่น้องเนาะ ว่าเรื่องราวที่ว่าส่งเงินกลับบ้านแล้วบ่มีอิหยัง ก็คือผมเนี่ยส่งกลับบ้านและน้องในเฮือนเนาะ ผมสิเล่าให้พี่น้องฟัง จริงๆ แล้วบ่อยากจะมาเล่านะ แต่ว่าหลายๆ คนก็ให้กำลังใจ หลายคนก็ถามหาสาเหตุว่าเหตุเป็นเพราะอะไร ทำไมถึงส่งเงินตั้ง 13 ปีเนี่ยไม่ได้อะไรเลยนะครับ ผมจะมาตอบเนาะ คือน้องเนี่ยเขาโตมานะครับ เขาใหญ่มาแล้วเนี่ย ก็ไปเสพยาเสพติดนะครับ ไปติดยาเสพติด การเสพยาเสพติดแน่นอนครับพี่น้อง เจอครอบครัวใดก็บ่ดีนะครับเนาะ ครอบครัวใครก็ไม่ดี ถ้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดเนี่ย แล้วก็พอน้องเนี่ยไปติดยาเสพติดเนี่ยพี่น้อง แน่นอนล่ะครับผม มันก็ต้องผลาญ ผลาญเงินในเฮือน ผลาญเงินพ่อแม่ แล้วเงินพ่อแม่มาจากไหน เงินพ่อแม่ก็มีบางส่วน ส่วนหนึ่งก็เงินผมที่ส่งไปให้ทุกๆ เดือนนะครับผม พ่อแม่ไม่มี มันก็ผลาญเอาพี่น้อง ไม่ให้มันก็โวยวาย มันด่า มันสัตว์ แบบว่ามันฮ้ายนะ ครับ อันนี้ผมแค่มาเล่าให้ฟังเด้อครับ แต่ว่าผมฮักน้องบ่ ก็ยังรักเหมือนเดิมนะครับผม แต่ว่ามาเล่าให้ฟังว่าเรื่องราวที่ผมไม่มีเงินเก็บเป็นเพราะอะไรนะครับเนาะ และทีนี้เนาะ เรื่องราวมันก็เป็นแบบว่า สิเว้าว่ามันถืกคำสาปแช่งหรือจั่งใดผมก็บ่รู้นะครับพี่น้อง อันนี้เนาะ เกี่ยวกับครอบครัวผมนะครับเนาะ น้องติด อ้ายติด อ้ายเนี่ยเสพยาเสพติด พี่ชายผมนะ เสพยาเสพติดทั้งสองคนนะครับผม ก็คือติดยาเสพติดนะครับ ฉะนั้นเนี่ยการเขาหาเงินเขาก็จะหาเงินแค่แบบกุ้มตัวเองนะครับ จะบ่ให้พ่อแม่ ให้ก็ส่วนน้อยนะ ย้อนไปตั้งแต่ 5-6 ปีก่อนบ่พี่น้อง ก็เป็นมาเรื่อยๆ เนาะ เสพยา แน่นอนคนเสพยาเนี่ยเขาจะหากินแค่ตัวเขา หากินยังบ่พอ ยังมาผลาญเงินนำครอบครัวอีกนะครับผม พี่ชายสองคนก็ติด และน้องชายหนึ่งคนก็ติด ฉะนั้นเนี่ย ตัวบ่าวหนึ่งเองนะครับพี่น้อง ต้องดูแลพ่อแม่ เวลาส่งเงินให้พ่อแม่เนี่ย ทำไร่ทำนาเนาะ คนที่เสพยาเสพติด บางคนเขาช่วย บางคนเขาก็ไม่ช่วย เขาก็เฉยๆ ไป เพราะเขาไม่ได้คิดที่อยากจะช่วยพ่อแม่ คนเสพแหมพี่น้อง เข้าใจคำว่าคนเสพบ่ พอเสพแล้วมันก็เหมือนคนที่แบบคิดแต่ตัวเองอะนะครับผม จะไม่สนแบบว่าอยากช่วยพ่อแม่ อยากหาเงินให้พ่อแม่ เขาจะไม่คิดนะครับผม ฉะนั้นบ่าวหนึ่งก็สิหนักผู้เดียวครับพี่น้อง บักหล้าก็สิหนักโตผู้เดียว ก็คือต้องดูแลนะครับผม ดูแลพ่อแม่ เฮาก็เป็นห่วงนะครับพี่น้อง บางเทื่อเนี่ย ทีนี้เงินมันก็สิมาหนักหน่วงอยู่ที่ผมนะครับ ต่อมาบัดนี้ผมก็มีลูกเนาะ มีลูกหนึ่งคน ตัวบักหล้าเองเนี่ยมีลูกหนึ่งคน ต้องดูแลลูกครับพี่น้อง บัดนี้ลูกก็คือส่งให้พ่อแม่เลี้ยงอยู่ที่บ้าน เงินส่วนหนึ่งให้พ่อแม่เลี้ยงลูก ส่วนหนึ่งให้พ่อแม่ พ่อแม่ก็เลี้ยงลูกเพิ่น เลี้ยงน้องเลี้ยงนุ่งบ่าวหนึ่งเนี่ย หลายคนบัดนี้พี่น้อง ลูกห้าหกคนอยู่ในเฮือน หยาบหยาบหยาบแตกโคบๆ นะครับผม บ่มีไผหานะครับ มีแต่บักหล้าผู้เดียวได้หา ก็คือทีนี้มันก็แน่นอนแหละครับผม มันก็บ่มีหยังอยู่แล้วเนาะ เมื่อหาส่งไปเพิ่นก็เอาไปใช้ในครัวเรือน เอาไปใช้ให้น้องให้นุ่งนะครับผม ก็เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แหน่นะครับเนาะ เงินก็เลยบ่มีนะครับ แต่ย้อนไปประมาณ 5-6 ปีก่อน เพิ่นก็ว่าเพิ่นสิสร้างไว้ให้บ่าวหนึ่งอยู่ อันบ้านนะครับพี่น้อง เป็นบ้านสองชั้น แต่คือแบบเว้าไปเว้ามาแล้วเพิ่นก็จักแนวใดล่ะครับพี่น้อง ผมก็บ่รู้เนาะ บ่รู้นำเพิ่นนะครับ บ่รู้นำพ่อ ไปๆ มาๆ เพิ่นก็เอาเสาอะ เอาไปขาย ไปขายแล้วเพิ่นว่าสิซื้อแบบว่ามาแทนเฮ็ดใหม่จั่งซี้นะ แล้วบัดขายแล้วก็แล้วเลยนะครับพี่น้อง ก็คือ แต่บ่าวหนึ่งก็บ่ได้อิหยังน้อยอกน้อยใจนะครับพี่น้อง ผมบ่ได้น้อยอกน้อยใจนะ ผมก็ยังรักแล้วก็บูชาพ่อแม่ไว้เทิงหัวคือเก่าครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง เพิ่นก็คือพ่อแม่ผมนะครับ ผมก็ถิ่มบ่ได้ครับพี่น้องเนาะ แต่ผมก็จะช็อปในการแบบว่า เขาเรียกว่า การดูแลเงินต่อไปก็คือการจะแบบว่าการส่งเงินนะครับ ผมก็จะมีการจำกัดนะครับพี่น้องเนาะ นะครับพี่น้องเนาะ เรื่องราวมันก็สิมีหลายกว่านี้ครับพี่น้อง คันเล่ามานะครับ มันก็เล่าบ่เบิดดอกครับพี่น้องเนาะ นี่แหละคือสาเหตุที่ผมบ่มีคือหมู่นะครับพี่น้อง ไม่มีมอไซค์ขี่ ไม่มีบ้านนะครับ และเฮ็ดหยังคือผมจะได้มาบ้านล่าสุด คือมีบ้านตั้งอยู่แบบนั้น ต้องเป็นคลิปหน้าครับพี่น้องเนาะ คลิปหน้าผมจะมาอธิบายให้ฟัง ถ้าอธิบายหลายมันสิยาวเด้อครับเด้อ อย่าลืมกดติดตามเอาไว้ให้บักหล้านะครับ เป็นกำลังใจให้ผมนำเด้อครับพี่น้องเนาะ โอเคครับผม